สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม พ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องบ่าวชิตคนบ้านดงพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาเก็บเห็ดครับ กับบรรยากาศฝนตกรินยามมื้อเช้าพี่น้อง เข้าป่าหาเก็บเห็ดครับ เห็ดละโงกเกิดว่าซั่นเพิ่นว่า ไปพี่น้อง เข้าป่านำกันครับผม ยุงกัดแล้วเข้ามาก็ได้ เลาะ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 ไปเรื่อยพี่น้อง แต่กว่าเพิ่นเข้ามาก่อนเพิ่นเอาเบิดแล้วบ่เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้ดอกหนึ่ง กอแดงครับ เห็นบ่พี่น้อง เด้ล่ะ ครับผม โอ้ นี่นั่นนะ แต่เก่ามีแต่เพิ่นเอาเด้อพี่น้อง ว่าง เอาหลาย เดี๋ยวว่างหันเกิดหลายครับพี่น้อง เห็ดกอแดง เด้ พออีกแล้วพี่น้อง กอแดง เห็ดกอแดง โอ้ ดอกใหญ่ดอกหนาดีเด้อพี่น้อง ดอกนี้ ใหญ่หนาเลยพี่น้อง นะ สะสมไปเรื่อยครับ โอ้ ยุงก็จะมันมากัด บ่เกียเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดผมบ่มักเกีย อีกเนาะ มีอีกบ่เนาะ โอ้ พี่น้อง ดอกนึง บานแล้วครับดอกนี้ ดอกนี้บานแล้ว โอ้ แต่ว่าก็ยังแข็งดีครับ มันถืกฝนมันก็เลยบานไวครับ ได้ล่ะ ไป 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 หาเร็ว เร็ว เร็ว ไป ไป พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป ย่าง ย่าง นี่ครับ <laughs> มาหน่อย เงินดีใจพี่น้อง เลาะป่า เขามาใส่ผู้เฒ่า ไป ไป พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ เห็ดละโงกเหลือง ว่าหนูเห็นมัน จำหมองไม้บ่ได้ จำหมองไม้บ่ได้ แต่มันไข่น้อยๆมันหลายอยู่
สิพาเก็บเห็ดพี่น้องมากับพ่อนังคิมอีกคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้
นี่ครับผม เก็บเห็ดละโงกครับ
ไป
เห็ดแนว
ได้ โอ้
ปีเก้าเขาครับ
อ้อมสิได้แกงแล้วตัวนี้
ขึ้นบ่ได้ใจ ฝนตก
เมื่อคืนบ่ได้เข้าได้พี่น้อง ว่าสิเข้ามาเมื่อคืนนี่บ่ได้เข้าครับ
ฝนตก
ฝนตก
เอา มันจะวางไม้เลยหาบ่ทันพอ
ไม้ไปพร้อมเบียน ไม้เฮ็ดหยังล่ะไป
ไม้มองเฮ็ดเกินแล้ว
นี่เด้ดอกหนึงนะ ดอกน้อยจุ่มๆอยู่นี่ โอ้ยเห็นบ่ล่ะพี่น้องคือมืดเนี่ย เก็บไปเรื่อยครับ เห็ดกอแดงครับผม เด้ดอกหนึงนะ โม่ซ้ำบ่บัน โอ้ยโม่ซ้ำดอกนี่ นี่ครับพี่น้องมันเกิดล่าครับ เห็ดมันดอกงามอยู่แต่ว่ามันเกิดล่ากินบ่ได้พี่น้องมันเบื่อ ไปเรื่อยๆครับผม เอ๊ะ หยัง โอ้มันคือโม่หลายแต่เห็ดไหม เห็ดโม่หลายวะ เต้ บ่ เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดละโงกโอ้พอแล้วพี่น้องมันเฮ็ดละโงกบานได้ล่ะโอ้โห ตั้งเธอเลยอยู่พี่น้อง
ข้ามผักก่อน
เอา
โอ้ซ้ำไข่เป็ดมึง
ทำไข่เป็ดนี่
อีกแต้มครับอีกแต้ม
มัน
ได้ไหนได้ไล่ไป
โอ้ยก็ไข่มันแล้วมันเกิดไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นละโงกเหลืองครับ เอาเราบอกไข่หนึ่ง
ไข่หน่อยๆดูว่าเห็ดมันแม่นบ่
โอ้ย สิตีงในจังน้อยเด้อพี่น้องทายเอาเองเก็บเองมานี่
เออแม่นอยู่
มาสองคนก็พอน้องคิม
ไข่หน่อย
ครับใส่ตาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง บางช่วงบางตอนอาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ มันฝนตก ตัดไปน้ำก็มีครับ ไปเรื่อยๆครับผม เลาะนำกันครับ น้ำเขียน เห็ดเผิ่งก็มีเด้อพี่น้องบ้านนี้ พ้อเห็ดเผิ่งแล้วครับบ้าน โอ้ย หมาก็ได้เนาะ เป็นปุ่มเป็นปุ่มไป นี่ครับ ดอกเห็ดเผิ่ง
แย่งเลยนี่ แย่งไฟเด้อทางวิน
นี่ พอน้องขี้หมอไฟมาไต่นำครับ หาอยู่หากินนำป่าน้ำดงคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปค้าไปขายบ่ได้ สู้ชีวิตกับภัยโรคโควิด ไปครับผม พี่น้อง นี่ครับ เห็ดกอ บอกแล้วพี่น้อง เห็ดกอ กอน้อยครับตัวนี้ บ่แม่นเห็ดกอแดงมัน เป็นเห็ดกอน้อยบ้านเฮา ก็มองละดอกสองดอก เก็บใส่ตาไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวก็พอแกง โอ้ คนเขาก่อนแล้วพี่น้องมา แกะเห็ดได้เบื่อถิ่มละงองละแงงนี่ ไปลุ้นไปนำกันไปเรื่อยๆครับผม พ่อพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นมาหาเก็บเห็ดคือกัน หมานบ่ครับ
อ๋อ ก็น่าได้
อ๋อ ก็ได้เนี่ยตัวละครับ
บ่ทำต่อมา
ผมก็พอเข้ามาคือกัน
โอ้ คนที่ช่องใดเนาะ
ช่องบ่าวชิตคนบ้านดงนี่แหละครับ
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย กดติดตามให้นำเนี่ยครับผม
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลืองว่ามันไข่เห็ด ไข่ว่ามันไข่ขี้เกียจ <laughs> แค่นี้ก็มาหน่อยคักหน่อยแน่เลย โอ้ย ไข่เห็ด ไข่เห็ดครับ <laughs> ว่ามันไข่ขี้เกียจไอ้ดอกเดียวเห็ดพอไหว แกะเบิ่ง ฮะ บ่แม่นขี้เหลือง แกะเบิ่งก็บ่แม่นติ โอ้ย ใส่
แม่นอยู่บ่
ดมมึงติล่ะ
<laughs>
พิสูจน์ก่อนพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย บ่แม่นสิแม่นอยู่บ่ เอาแยกไว้ อันนี้ก็บ่ถือกิน <laughs> ถิ่ม
แม่นอยู่
เอ้า เห็ดหยังซั่นพี่น้อง เห็ดตัวนี่ก็ได้ เห็ดอิหยังหนอ เห็ดกอแดง เห็ดน้ำหมาก โอ้ เห็ดกอแดงหน่อย เนาะ รวมไปซะก่อน ย่างไปย่างมาพ้ออีกแล้ว นี่ยังนอน โอ้ย ยุงก็ได้ โอ้ย ปวดเดียว โอ้ย เห็ดอิหยังคือดอกหน่อย เห็ดเผิ้งอิหยังล่ะพี่น้องนี่
อยู่ข้างหลัง
เออ เห็นละโงก เห็ดละโงกหน่อย โอ้ย มาดมเห็ดอิหยังอยู่นี่ โอ้ย อีพ่อ แล้วเขามาแล้วบ่เห็นเห็ดอันนี้บ่ พุ้นละ นี่อิหยังผู้ใดมาหา ศีลงาไม้หรือเนี่ยมื้อนี้ โอ้ อึดเนาะดอนนี่เนาะ ย่างจนว่าขาสิคูพี่น้องเอ้ย ก็เห็นสองดอกสามดอกนะ อึด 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 คนหลายครับพี่น้อง หัวมาทางนี้ ครับ ขึ้นไปทางพุ่นก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิออกจากป่าแล้วครับบัด บ่หมานครับ เข้าป่านี่ มันเห็ดบ่มีเลย มันคนเก็บเบิดก่อนก็บ่ฮู้คือกัน ถ้าป้องนี่ห่างบ่วงคือสิถืกดีเว้ย โอ้ย ยังผู้น้อย เศร้าแล้วที่พี่น้องบัด เก็บเห็ด <laughs> ย่างนำทางเลยครับบัด ขี้คร้านแล้ว
ก็ได้หลายจริง
นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานก็ได้ นี่ครับ แล้วพ่อน้องจิม ตาพ่อน้องจิมประมาณอยู่ สิพอได้แกงอยู่พี่น้อง นี่ก็ได้
นั่นน่ะโง่
เห็ดบานหลายเด้อพี่น้อง
บ่ได้มาใส่
ครับ มันสิเป็นเห็ดรวมครับ เห็ดรวมหลาย อาจจะว่าเห็ดรวมเป็นดอกแนวใดนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดรวมก็ได้ เห็ดรวมมันก็สิมีเห็ดกอแดงแหน่ เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดเผิ้ง นี่ครับ เขาเอิ้นเห็ดรวม เอาละเนาะพี่น้อง ส่ำนี่แหละครับผม คลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวถ้าจะมื้อใดอากาศดีๆ จั่งสิมาหาเลาะอีก มื้อนี้มันฝนตกพี่น้อง อาจสิมีบางช่วงบางตอนครับ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันฝนตกครับผม เดี๋ยวกล้องมันเปียก โอกาสหน้าฟ้าใหม่พี่น้องจั่งค่อยพ้อกันอีกครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สุขุสุข ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ